Together, wow! เมื่อ 4 ปีที่แล้วตอนครั้งแรกที่ <coughs> ไปกับเพื่อนๆที่จะไปปีนพิชิตกินาบาลูภูเขากินาบาลูที่มาเลเซียที่รัฐซาบา ตอนนั้นนะก็คือว่ามีไอเดียบ้าๆไอเดียหนึ่งที่อยากจะ เมื่ออยากจะไปปีนกินาบาลูซึ่งตัวเองก็ไม่เคยทำมาก่อน จะแบกน้องไซลองแบกน้องไซขึ้นไหม แต่ว่าถ้าผมทำคนเดียว จริงๆแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยดีมากเนาะประทับใจมั้งแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเรา เราคิดว่าจะเชิญชวนนะฮะ เพื่อนๆตอนนั้นน่ะคือน้าอย่างนี้ว่ามีใครอยากจะช่วยผม แบ่งกันแบกน้องชาย พิชิตกินาบาลูไหม ทันทีเลยก็ประมาณ30คน เสนอตัว เบ็ดเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วนี่เนี่ย24คนรวมผม ได้มีโอกาส แบกน้องทรายแบ่งกันแบกน้องทราย จึงทำให้เขาเป็น เด็ก ไทยที่อายุน้อยสุดที่พิชิตภูเขากินาบาลู จึงทำให้ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะ ถ้าทำอย่างนี้ได้อะ ถ้าทำได้ทุกๆวันในทุกๆภูเขา ไม่ได้เป็นเรื่องดีหรอ ก็เลยกลับมาก็ ปรึกษากับ <coughs> ของคณะกรรมการมูลนิธิ จากนั้นน่ะก็เกิดครั้งแรกที่ CTCAL Climb to Change a Life ครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่ภูกระดึง ผมนี่โชคดีนะ ผมโชคดีที่มีเขานะ ถ้าไม่มีพวกเขานะผมก็จะบ้าแต่งาน แล้วถ้าขยายธุรกิจทำอะไรที่มันมากขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นเพื่ออะไร พวกเขามาเนี่ยโดยเฉพาะคนนี้มาเนี่ยทำให้ผมสำนึกขึ้นมาถึงชีวิตจริงๆแล้วนี่เนี่ย มันคืออะไรเขาทำให้ผมลืมตาได้สัมผัสได้มองเห็นถึงหลายๆด้านของชีวิตของคน อีกด้านหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนตาบอดอยู่ แต่นี่ผมก็ถือว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของสังคม คนพิการ แล้วผม ที่ผมยกย่องเขาเป็นศาสตราจารย์น้อยของผมอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วนี่เนี่ยก็ไม่ได้เขาผมก็ยัง บอดอยู่ ใจยังบอดอยู่ในหลายด้าน แล้วตอนนี้ทำให้ผมพบ อีกด้านหนึ่งตัวของผม ที่ผมรู้สึกว่าดีชอบชื่นใจ แล้วได้พบอีกงานหนึ่งของผมที่เกี่ยวกับมูลนิธิที่ผมคิดว่าผมสามารถทำจนผมตาย จำได้ว่าวันแรกก็คือไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เราสงบสติได้ขอให้เรามีพลังได้ แต่ไม่ได้ขอให้มัน ขอให้เรามีพลังอะพลังที่จะเดินก้าวหน้า กับการดูแล เลี้ยงดูน้องสายได้ในวิธีที่ถูกต้อง โซนไหม โซนไหม
ไม่
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ โซนมาก ฮะเนี่ย <laughs> ดี ผมคิดว่าเด็กโซนอย่างนี้ไม่รู้ว่าไม่ดีตรงไหนคือผมคิดว่าตอนเด็กๆนี่ผมก็ทุกอย่างที่พ่อบอกนี่ จะบอกว่า ไปสวนทางหมดเลยอ่ะ <laughs> แล้วถือว่าเขาว่าเวรมีกรรมไหมก็เลยกลับมาเจอแบบนี้ จริงๆแล้วนี่สอนลูก3คนนี่เหมือนกันหมดเลย คือที่เราสอนน้องๆอย่างนี้ก็คือว่าเราบอกว่า fail fast fail different fail forward ให้ผิดเร็วๆ ผิดแตกต่าง ผิดก้าวหน้า คือความคิดเรานี่ก็คือไม่ใช่ คิดเสมอว่าจะทำได้ถ้า อะไร และไม่ได้คิดว่าทำไม่ได้เพราะอะไร คือจริงๆแล้วนี่นะคือเราจะมองว่าโต๊ะนี้สีขาว หรือว่าโต๊ะนี้ไม่ใช่สีดำก็อยู่ที่เรา ซึ่งถูกหมดอะ ดังนั้นคือปัญหาเรามองเสมอว่าปัญหาโลกนี้นี่เนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นก็เพราะว่า mindset แหละอยู่ที่เราทั้งนั้นเลย จะมองว่าเรามองว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ ดังนั้นอะไรที่มันสอนพวกเขาอย่างนี้ผมคิดว่าแนวเป็น positive มากกว่ามั้งที่หลายๆอย่าง คือไม่ได้น้องไซไม่ได้ถูก จะไม่เกือบไม่มีกิจกรรมอะไรที่เรากับเขากับพี่ๆเขาสองคนที่เราทำแล้วมันไม่มีน้องไซไม่มีส่วนร่วมเลย เกือบปีนเขาดำน้ำ ทุกอย่างอ่ะคือขี่จักรยานขี่ม้า หมดอ่ะ ทำไม่ใช่เพื่อหวังความชื่นชมเนาะ เราคิดว่าทำเพื่อ เราคิดว่าทำเพื่อเราสอนให้ลูกๆเราพยายามที่จะสอนให้ลูกๆเราได้โอกาสได้สัมผัสกับหลายๆอย่างหลายๆด้านของชีวิต แล้วพยายามที่อยากจะให้เขาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาเวลาเขา มีสติสูงขึ้นแล้วนี่นะได้ค้นพบตัวเอง ว่าเหมือนกับแต่ละคนอ่ะพวกเราแต่ละคนเนี่ยนี่นานาจิตตังชอบอะไรมันไม่เหมือนกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราคิดว่าเราการเป็น พ่อแม่ของเขาคือเป็นหน้าที่ของผมที่ expose ที่ให้เขาได้สัมผัสกับหลายๆอย่างหลายๆด้าน หลายๆประสบการณ์โดยเฉพาะตอน หนุ่มๆอย่างนี้นี่นะให้เขาได้มีโอกาสที่สัมผัสหลายอย่างจับต้องหลายอย่าง มีประสบการณ์หลายอย่าง fail หลายอย่าง เพราะว่าเราคิดว่าในช่วงที่อย่างอยู่ในการดูแลของเราอยู่เนี่ยให้น้องๆได้มีโอกาสทำผิดพลาดเยอะๆเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและดี เพราะอย่างน้อยเขาล้ม อยากจะให้น้องๆเนี่ยชินแล้วก็เข้าใจกับ concept นี้เวลาล้มอย่างนี้มันก็จะเกิดความรู้สึกยังไง แล้วให้เขาชินกับล้มแล้วนี่เนี่ยรู้จัก พลิกตัวแล้วก็ดันตัวเองลุกขึ้นมาอีกที อันนั้นน่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญ ที่หรือว่ามรดกที่เราจะให้กับเขาที่สำคัญที่สุด ไม่มีถ้าอยู่ด้วยกันนี่นะผมคิดว่าไม่มีสักคืนที่เราพวกเด็กน้องๆจะไปนอนก่อนที่จะมากอดป๊าป๊า ทุกคน แล้วป๊าป๊าก็คงไม่ได้ไปนอน ก่อน คงไม่ได้ต้องยังไงต้องไป ถ้านอนหลังพวกเขาซึ่งเสร็จส่วนใหญ่นะ 99% ของน้องนอนหลังพวกเขาอย่างนี้ต้องไปเยี่ยมที่ แล้วก็ไป หอมแก้มหน่อย ผมคิดว่าพ่อแม่ทุกคนอย่างนี้มันห่วงลูกอยู่แล้วแหละคือ ผมอายุ50พ่อแม่ผมยังเป็นห่วงผมอยู่เลย คงไม่มีวันที่จิตใจของพ่อแม่อย่างนี้เลิก ห่วงลูกหรอก แต่ว่าผมคิดว่าเขากำลังโตในทางที่เราอยากจะให้เขาโต ก็คือโตในด้านที่ว่าสามารถมี ในระดับหนึ่งมี ตัวของตัวเองมีความคิดส่วนของตัวเอง ได้ปฏิบัติแนวคอนเซปต์ที่ fail fast fail different fail forward ผิดเร็วๆผิดเยอะๆผิดแตกต่างผิดก้าวหน้า มากกว่า คือ ถ้าวันนี้ได้สัมผัสได้อยู่กับเขาทั้งวันคงไม่ได้คิดว่าเด็กนี่มัน เขาไม่ได้คิดว่าเขาพิการนะ คือผมก็เลยบอกว่าคือดูแล้วเหมือนพิการหรือว่าดูแล้วเหมือนปกติ <laughs> พวกเราก็ดูแล้วเหมือนปกติ เขาอันนี้ก็ดูแล้วเหมือนพิการ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วอะไรกันแน่ไม่รู้ Father's Day จะทำอะไรให้ป๊าป๊า ไม่เคยทำอะไรเลยทำให้ป๊าป๊าไม่ ทำให้ป๊าป๊าไม่ปวดหัวกับเราวันหนึ่งอย่างนี้ก็ดีแล้วอะ ใช่ปะ
เอ็มบอกรักพ่อให้พี่ฟัง รักปะรักมากขนาดไหน
รักพ่อ
คือถามว่าเจ๊ถามว่ารักพ่อขนาดไหน
ทำมือ
ทำไมน้อยอย่างนี้วะ ดูสิ ป๋าอย่างรักอยู่เยอะขนาดนี้ โอเค ย่าหยวนหยวนหยวนเย็นนี้ อันนี้แหละ คือบทเรียนชีวิตของผมคือในหนังสือของผมที่ผมพูดถึงว่าผมเรียกเขาเป็นศาสตราจารย์น้อยของผมนี่ก็คือว่าผมได้เรียนรู้อย่างนี้จากเขาไง